โอเคนะครับ เฮียรบกวนนิดนึง
เกมดูดิ
นะฮะ เวลาซักประมาณ 70% ของความจุนะครับโดยประมาณนะครับให้มันเหลือพื้นที่ไว้หน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ปิดเครื่อง นะครับกดเปิด กดเริ่ม ซักอยู่ 70% อันดับแรกนะครับเมื่อมันซักไปสักพักระดับน้ำเนี่ยพอมัน เดี๋ยวให้มันชั่งผ้าก่อนเดี๋ยวให้มันนิ่ง พอมันนิ่งปุ๊บ เดี๋ยวให้เรากดหยุดแล้วบวกน้ำเพิ่มไปอีก2ระดับ เพื่อให้ผ้ามันลอย เครื่องฝาบนต้องซักแบบผ้าลอยนะครับไม่ใช่เอาผ้าไปกดกับใบพัดนะครับ ต้องมีพื้นที่ให้มันนิดนึงเดี๋ยวแป๊บ ตอนนี้มันช่วงชั่งน้ำหนักผ้า นะครับบางทีผ้าบางชนิดเขาเรียกเป็นผ้าใยสังเคราะห์
อือฮึ
มันจะเบาเครื่องมันก็เลยจะคิดว่า ต้องใช้แค่น้ำน้อยเนื่องจากผ้าน้อยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ทีนี้เราให้เราดูคือการใส่ประมาณ 70% ของความจุแล้วก็กดตั้งปกติ นะฮะอย่างเงี้ยน้ำพอมันน้ำมันเริ่มลงเนี่ยพอมันหยุดวิ่งแล้วเนี่ยน้ำมันเริ่มลง ให้เรากดหยุด บวกน้ำเพิ่มอีก2ระดับ แล้วกดเริ่ม ไม่ว่ามันจะเป็นโปรแกรมชั่งอยู่ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้บวกเพิ่มไป2นะครับเพื่อช่วยยืดอายุของชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์เพราะว่าพวกนี้มันมีหน้าที่หมุนน้ำเอาน้ำไปหมุนผ้าไม่ใช่เป็นตัวบิดไม่ใช่เป็นตัวตีผ้านะครับ มีแค่นี้นะครับ ผ้า 70% บวกน้ำ2ระดับ นะครับ
แล้วก็ตอนบวกน้ำนี่ให้หยุดก่อนใช่ไหม
เนี่ยพอน้ำมันลงสมมติพอมันชั่งเสร็จแล้วน้ำมันลงก็กดหยุดครับ เพราะถ้าเรากดในขณะที่เครื่องยัง ทำงานอยู่มันไม่สามารถจะกดได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เนี่ยเราไม่สามารถจะกดเพิ่มได้
ต้องหยุดก่อน
นะฮะเครื่องมันจะล็อกนะครับ กดหยุดแล้วกดเพิ่มไป2ระดับนะครับเมื่อกี้มัน เนี่ยช่วงถ้าเกิดเราหยุดสามารถเซตได้นะครับ
โอ้ยอย่างนี้คือหยอดเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้เลย
โอเค